อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1837 เต่าเนตรวิญญาณ ณ ชั้นที่ 8 ของตำหนักสลักวิญญาณ กลิ่นอายบนร่างหวังหลินค่อยๆหายไปจนหมดสิ้นและกลับเข้าสู่ร่างอวตารในมิติว่าง หวังหลินไม่ต้องการใช้พลังจากร่างอวตารมากเกินไปนัก เขาคงต้องใช้ในจังหวะที่เหมาะสมและไม่ให้เสียเปล่า การใช้มากเกินไปก็ไม่มีประโยชน์และอาจทำให้ร่างอวตารทรุดโทรม ส่วนเรื่องการยืมพลังของร่างอวตารเพื่อเข้าสู่ชั้นที่ 9 นั้น ความคิดนี้ผุดขึ้นมาในใจหวังหลินเพียงชั่วครู่ แต่เขาสัมผัสได้ถึงเขตอาคมอันทรงพลังที่อยู่บนบันได การเดินขึ้นไปตอนนี้นับว่าต้องแลกเปลี่ยนด้วยอะไรหลายอย่างซึ่งไม่คุ้มค่าที่จะลอง หลังจากประเมินผลได้ผลเสียหวังหลินก็ล้มเลิกการขึ้นไปชั้นที่ 9 และกระจายกลิ่นอายของร่างอวตารออกไปและเริ่มตรวจสอบชั้นที่ 8 เขาสามารถเลือกได้วิชาเดียวในตำหนักสลักวิญญาณและเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หวังหลินกวาดสายตาผ่านร่างวิญญาณ7นิ้วทั้ง9ดวงไป เขาสัมผัสได้ถึงวิชาต้นกำเนิดวิญญาณ วิชาภาพมายาทับซ้อนและวิชาเต่าเนตรวิญญาณ ซึ่งทำให้หวังหลินยิ้มอย่างขมขื่นท่ามกลางร่างวิญญาณทั้ง9ดวง ส่วนวิชาอื่นนั้นหวังหลินไม่ได้เห็นใครใช้ออกมากับตา แต่ก็ยังเข้าไปตรวจสอบ สำนักมหาวิญญาณมุ่งเน้นไปที่วิชามายาวิญญาณ ศิษย์หลักส่วนใหญ่สามารถใช้วิชาภาพมายาทับซ้อนได้ แต่ไม่สามารถแสดงพลังอำนาจที่แท้จริงของมันออกมาได้ เมื่อสามารถสร้างภาพมายาทับซ้อนได้8ชั้น นั่นถือว่าเป็นพลังอาณาที่สั่นสะเทือนสวรรค์แล้ว หวังหลินหยุดสายตาไปที่ร่างวิญญาณดวงที่3 ร่างวิญญาณนี้มีวิชาภาพมายาทับซ้อน เพียง8ชั้นเท่านั้นสูงสุดของวิชานี้คือ9ชั้น เมื่อไม่มีชั้นที่9วิชานี้ก็ไม่สมบูรณ์ หวังหลินขมวดคิ้ว ดูเหมือนฉบับที่สมบูรณ์จะอยู่บนชั้นที่9 หวังหลินขบคิดและมองร่างวิญญาณดวงที่7 กลิ่นอายจากร่างวิญญาณดวงนี้ทรงพลังเทียบเท่าภาพมายาทับซ้อน ร่างวิญญาณดวงนี้มีวิชาต้นกำเนิดวิญญาณที่หยานหลวนเคยใช้ พออยู่บนชั้นที่8จึงเป็นวิชาที่สมบูรณ์ หวังหลินขบคิดและเริ่มลังเลระหว่างสองวิชา แม้ข้าไม่ได้ขึ้นไปชั้นที่9ตอนนี้ข้ายังไปทีหลังได้ อีกทั้งวิชาภาพมายาทับซ้อนก็เป็นวิชาที่ข้าต้องได้มาอยู่แล้ว ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเลือกมันยิ่งมีน้ำเต้าวิญญาณวิชาต้นกำเนิดวิญญาณถือว่าเหมาะสมกว่า หลังจากขบคิดเล็กน้อยหวังหลินดวงตาเปล่งประกายขึ้นมาและตัดสินใจ เมื่อเขาตัดสินใจแล้วจะไม่เปลี่ยนความคิด เขาก้าวเดินไปหาร่างวิญญาณดวงที่7และนั่งลงมือขวาสร้างผนึกและชี้ไปที่ร่างวิญญาณดวงนั้น ร่างวิญญาณสั่นสะท้านและปลดปล่อยแสงน่ากลัวห่อหุ้มไปทั้งชั้นที่ 8 มันค่อยๆเลื่อนมาที่ศีรษะหวังหลินทำให้ดูเหมือนเขากำลังฝึกฝน คลื่นสายใยอันน่ากลัวโผล่ออกมาจากร่างวิญญาณและเข้าสู่ร่างหวังหลินผ่านรูขุมขน หวังหลินมีสีหน้าสงบนิ่งขณะที่เส้นสายคลายควันเข้าไปในร่าง หวังหลินได้ยินเสียงพึมพำขึ้นในหู มันค่อยๆประทับในวิญญาณและเริ่มหล่อเลี้ยงเขา หวังหลินนั่งอยู่ในชั้นที่ 8 เป็นเวลา3 วัน ช่วงเวลานี้เขาไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยและดูดซับวิชาจากร่างวิญญาณขนาด7 นิ้วอยู่ในนั้น หวังหลินไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเขากลายเป็นคนที่จดจำในจิตใจศิษย์ทุกคนและแทบเรียกได้ว่าเป็นตำนานของสำนักการทะลวงผ่านชั้นที่ 7 และ 8 ได้ในคราเดียว แม้จะเคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ก็มีน้อยคนมากที่ทำได้ ผู้อาวุโสหวังผู้ได้รับการแต่งตั้งใหม่คนนี้เป็นใคร และมีต้นกำเนิดมาจากที่ใดคือหัวข้อที่เหล่าศิษย์ของสานักต่างถกเถียง เกิดข้อถกเถียงกันหลายอย่างแต่ไม่มีคนไหนพูดตรงกับความเป็นจริง ผู้คนส่วนน้อยมากที่รู้ความจริงก็คงไม่เผยมันออกมาง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นสองสาวพี่น้องฟ้านชานเมิ่งและฟ้านชานลิ่วหรือบรรพชนกระทิงเขียว ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นคงไม่หยิบยกมันขึ้นมา แม้กระทั่งหยานหลวนก็ยังไม่เอ่ยถึง หลังจากเกิดรอยร้าวในจิตใจแห่งเต๋าที่หวังหลินวางเอาไว้และทำให้นางหวาดกลัว ส่วนตัวตนในฐานะเซียนเผ่าโบราณ ข้อมูลนี้ถูกบรรพชนกระทิงเขียวปิดเงียบและส่งคำสั่งให้ทุกคนห้ามแพร่งพราย เวลา3 วันไม่ได้มากพอให้เรื่องคาดเดาเกี่ยวกับหวังหลินลดน้อยลง ขณะที่ดวงอาทิตย์ทอประกายในวันที่ 4 หวังหลินลืมตาขึ้นมา ดวงตาดูเหมือนแตกต่างกับก่อนหน้านี้ ภายในดวงตามีควันเป็นเส้นสายคล้ายความฝัน ตราบใดที่มองเข้าไปจะจมดิ่งไปในดวงตาเขา และพบว่าไม่สามารถหลบหนีออกมาจากสายตาคู่นั้นได้ วิชาต้นกำเนิดวิญญาณเป็นเช่นนี้เอง หวังหลินพึมพำและหลับตาอีกครั้ง ผ่านไปสักพักจึงพ่นอากาศเหม็นออกมาและก้าวเดินลงบันได ก้าวเดินลงไปทีละก้าวจากชั้นที่ 8 ตรงไปสู่ชั้นที่ 5 ชั้นที่ 3 จนกระทั่งมาถึงชั้นแรก วิชาของสำนักมหาวิญญาณไม่ว่าจะเป็นเต่าเนตรวิญญาณหรือวิชาต้นกำเนิดวิญญาณ ต่างก็จำเป็นต้องแบ่งวิญญาณส่วนหนึ่งออกมา การแบ่งนั้นจะเป็นการสื่อสารกับโลกเพื่อเรียกใช้งานเหล่าวิชา มีหน้าเล่าข้าถึงไม่สามารถเรียนรู้วิชามายาทับซ้อนตอนที่อยู่ในโลกถ้ำได้และได้แต่เพียงหยิบยืมใบเรือหน หน้าผีเพื่อใช้มัน ตอนที่ข้าไม่มีใบเรือหน้าผีข้าจึงสูญเสียความสามารถในการใช้วิชาไป หวังหลินเผยแววตาเป็นประกายพลางก้าวเดินออกจากตำหนักสลักวิญญาณ เขาทะยานออกมาจากรอยแยกด้านนอกตำหนัก เมื่อออกมาแล้วรอยแยกนอกภูเขาสวรรค์เขียวจึงปิดตัวลง บรรพชนกระทิงเขียวที่อยู่ในภูเขากำลังเฝ้าดูหวังหลินจากไป เขาถอนหายใจอย่างโล่งอก หากหวังหลินเข้าสู่ชั้นที่ 9 ได้ก่อนเวลา 300 ปี เขาคงไม่รู้ว่าจะทำอะไรจริงๆ บรรพชนรุ่นแรกทำนายว่าหวังหลินจะเข้าสู่ชั้นที่ 9 หลังจากนี้อีก 300 ปี จากนั้นหลังจากเขาเข้าไปชั้นที่ 9 ได้เพียง 9 วัน สำนักใหญ่ทั้งสามของแคว้นมันเขียวจะรวมกำลังกันเพื่อกวาดล้างสำนักมหาวิญญาณและสำนักกุ้ยยี่ เป้าหมายก็เพื่อต้องการวิญญาณกระทิงสวรรค์ที่ถูกกดทับอยู่ใต้แคว้นกระทิงสวรรค์ บรรพชนกระทิงเขียวดูกังวลแม้จะรู้ทุกอย่างล่วงหน้าและเตรียมการไว้หลายอย่าง ความคลุมเครือของหวังหลินทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ บรรพชนรุ่นแรกสร้างสำนักมหาวิญญาณขึ้นมา พื้นหลังเขานั้นลึกลับยิ่ง แม้แต่บรรพชนรุ่นต่อมาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ลือกันว่าเดิมทีแล้ววิชาเต๋าเนตรวิญญาณแบ่งออกเป็นสองส่วน และอีกส่วนมีชื่อว่าวิญญาณเนตรเต๋า ข่าวลือยังบอกว่า บรรพชนรุ่นแรกคือศิษย์ผู้มีเต๋าอันทรงพลังที่สุดของสำนักที่ซ่อนตัวอยู่ในแผ่นดินเซียนดารา แต่ในรุ่นเขามีแค่สองคน พวกเขาสืบทอดวิชาเต๋าเนตรวิญญาณและวิชาวิญญาณเนตรเต๋า จากนั้นด้วยเหตุผลบางอย่างบรรพชนได้ยอมทิ้งโอกาสในการได้เต๋าที่สมบูรณ์แบบมา เขาออกมาและเข้าสู่แคว้นกระทิงสวรรค์ซึ่งเพิ่งถูกบรรพชนเทพสร้างขึ้น จากนั้นก็สร้างสำนักมหาวิญญาณที่นี่ ยังมีข่าวลืออีกบรรพชนกระทิงเขียวคิดถึงข่าวลือสุดท้ายและอดไม่ได้ที่จะเกิดอาการตัวสั่น เขามองออกไปไกลยังที่ที่แคว้นกลางตั้งอยู่ ข่าวลือสุดท้ายคือสิ่งที่ทำให้ศิษย์ทุกคนในสำนักมหาวิญญาณรวมตัวกันได้ ข้อมูลนี้ถือเป็นเรื่องน่าหวาดกลัวเกินไปและถูกเรียกว่าข่าวลือแทน ลือกันว่าในเมืองหลวงเคล็ดบรรทัดเต๋าของราชครูแห่งวังหลวงกลับถูกเรียกว่าวิญญาณเนตรเต๋า บรรพชนกระทิงเขียวขบคิดเงียบๆและรู้สึกกระวนกระวาย ผ่านไปสักพักจึงถอนหายใจและเริ่มบ่มเพาะ หวังหลินทะยานผ่านสำนักมหาวิญญาณ ตัวสำนักกว้างใหญ่มากจนแทบมองไม่เห็นปลายทาง สายตามองเห็นแต่ภูเขาที่แทงทะลุก้อนเมฆไปหลายลูกเท่านั้น แต่เมื่อใดที่หวังหลินผ่านภูเขาไปหนึ่งลูกจะมีสัมผัสวิญญาณกระจายออกมา ก่อตัวเป็นร่างเข้าคำนับฝ่ามือให้เขาด้วยความเป็นมิตร หากคนอื่นเคารพหวังหลินหวังหลินก็จะเคารพกลับไป ระหว่างทางเขายิ้มแย้มและคำนับฝ่ามือกลับไปหาเหล่าสหายร่วมสำนักก่อนจะกลับสู่ภูเขาของตัวเอง ฟ่านชานเมิ่งยังอยู่นอกภูเขานางดูเหน็ดเหนื่อยแต่ไม่กล้าจากไปไหน หลังจากเข้าไปใกล้ภูเขาหวังหลินกวาดสายตาผ่านฟ่านชานเมิ่งด้วยท่าทีนิ่งเฉย เขาก้าวเข้าไปบนภูเขาและเอ่ยเสียงดังกึกก้อง เข้ามาข้างในถ้ำค่อนข้างรกเล็กน้อย จงทำความสะอาดและหาที่พักเพื่อเตรียมพร้อมให้เรียกใช้งานได้ทุกเมื่อ ฟ่านชานเมิ่งก้มศีรษะและพยักหน้า นางกัดฟันและก้าวเข้าหาภูเขาเพลิงไหม้ คลื่นความร้อนทำให้เหงื่อของนางไหลออกมามากขึ้น และนางใช้เวลานานมากกว่าจะอดทนเดินเข้าไปได้ นางมองตำแหน่งที่หวังหลินเข้าไปด้วยสายตาโกรธแค้นก่อนจะสงบจิตใจตัวเอง นางเริ่มทำความสะอาดถ้ำตามคำสั่งของหวังหลิน หวังหลินกลับมาที่ถ้ำตรงยอดเขาและนั่งลงสะบัดแขนเสื้อปรากฏกล่องสามกล่องเบื้องหน้า กล่องทั้งสามคือสมบัติที่บรรพชนกระทิงเขียวมอบให้ สำนักมหาวิญญาณแห่งนี้ทำดีต่อข้ายิ่งนักถือเสียว่าพักอยู่นี่ไปก่อนที่จะออกไปตามหาอาจารย์ข้ายังไม่เข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างของตำแหน่งที่อาจารย์อยู่ แต่การที่ข้าปรากฏตัวขึ้นฉับพลันนี้คงต้องมีบางคนที่ไม่มีความสุขหรือต้องการขัดขวางเป็นแน่ ดังนั้นข้าต้องเพิ่มพูนระดับบ่มเพาะก่อนจะไปตามหาอาจารย์ คนระดับเช่นหวังหลินนั้นมีสัมผัสอย่างรู้เรื่องอันตรายในอนาคต แม้จะไม่ชัดเจนเท่าคนที่สามารถทำนายการเปลี่ยนแปลงในโลกได้เขาก็พอจับใจความเรื่องสถานการณ์ได้บ้าง หวังหลินรู้สึกเลือนลางว่ามีมหันตภัยร้ายกำลังรวมตัวกันหาเขา ตราบใดที่ข้ามีระดับบ่มเพาะสูงมากพอไม่มีหายนะใดที่จะเป็นปัญหา ตอนนี้ข้าอยากเห็นเสียแล้วว่าคนในสำนักที่ทำนายว่าข้าจะปรากฏตัวออกมาได้ทิ้งสมบัติแบบไหนไว้ให้ หวังหลินดวงตาส่องสว่างและเอื้อมมือเข้าหากล่องใบแรกตอนที่ 1838 ของขวัญทั้งสาม กล่องดูธรรมดาราวกับเป็นของทั่วไปและมีแต่ฝุ่นปกคลุม ทว่ากล่องนี้กลับสามารถป้องกันไม่ให้สัมผัสวิญญาณเข้าไปข้างในได้ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง มีผนึกสีเหลืองที่แห้งเหี่ยวไปแล้ว มันเปล่งกลิ่นอายเก่าแก่ราวกับอยู่มานานเกินไปและไม่มีใครปลดผนึกสีเหลืองซีดนี้ออกมา หวังหลินมองกล่องพลางขบคิดแต่ดวงตาส่องสว่างขึ้นและฉีกเปิดผนึกสีเหลืองที่ไม่มีคนแกะออกมานานหลายปี เมื่อผนึกถูกถอนออกไปหวังหลินสัมผัสได้ชัดเจนถึงพลังประหลาดเข้าแทรกซึมในร่างกาย มันโคจรในร่างเขาหนึ่งรอบและจากไปอย่างรวดเร็วราวกับตัดสินว่าคนที่เปิดกล่องเป็นคนที่ถูกเลือกหรือไม่ กระดาษปิดผนึกนั้นมีอายุมานานหลายปีและเปลี่ยนเป็นฝุ่นผงเบื้องหน้าทันที ตอนนี้เหลือเพียงกล่องที่ลอยอยู่อย่างสงบนิ่ง หวังหลินมีสีหน้าเคร่งเครียดตอนที่ผนึกถูกปลดปล่อย เขาสัมผัสได้ถึงความผันผวนจากกล่องซึ่งตรวจสอบได้ยากและพลาดกันง่ายๆ หวังหลินยกแขนและสะบัดใส่กล่องให้มันเปิดและเผยสิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือก้อนหินสีดำขนาดเท่ากำปั้น ก้อนหินนี้มีรูปทรงขรุขระและดูไม่แตกต่างอะไรกับก้อนหินธรรมดา แต่มันกลับมีหลุมเล็กเต็มไปหมดและเปล่งความผันผวนบางๆกระจายออกมาเต็มไปทั่วทั้งถ้ำ หวังหลินมองก้อนหินและขมวดคิ้ว เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรจึงส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปใส่ ทว่าเมื่อสัมผัสวิญญาณเข้าไปใกล้มันกลับถูกดูดเข้าไปในหลุมเล็กๆพวกนั้น หวังหลินสงบนิ่งและยอมให้ก้อนหินดูดซับสัมผัสวิญญาณ จนกระทั่งเขาเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในสีหน้าท่าทางจึงเปลี่ยนไป นี่มันหวังหลินเห็นว่าก้อนหินเล็กก้อนนี้มีอวกาศที่มีอาจวัดได้อยู่ภายใน ดูเหมือนหลุมเล็กทุกหลุมจะมีอวกาศของมันเองแยกกันอย่างอิสระ นี่คือเศษหินมิติสมบัติชิ้นแรกสำหรับเจ้าข้ารู้ว่าเจ้าเพิ่งมาจากโลกถ้ำเข้าสู่แผ่นดินเซียนดารา ดังนั้นเจ้าจะต้องเปิดมิติเก็บของได้ยากแน่นอน คุณค่าของหินมิติก้อนนี้คือเจ้าสามารถนำของออกมาจากมิติเก็บของได้โดยไม่ได้รับความเสียหาย แต่ไม่สามารถนำออกมาได้มากกว่า1ชิ้น ไม่เช่นนั้นมิติจะไม่มั่นคงและพังทลายลง น้ำเสียงเก่าแก่ดังออกมาจากหินมิติ นี่แค่วิธีใช้หินมิติวิธีแรกเท่านั้น มันมีอีกหน้าที่หนึ่งด้วยนั่นคือใช้หล่อเลี้ยงเต่าแห่งสวรรค์ ข้ารู้ว่าเจ้ามีเต่าแห่งสวรรค์ที่ไม่สมบูรณ์ติดมาด้วย จงหล่อเลี้ยงมันที่นี่มันจะค่อยๆสมบูรณ์ขึ้นช้าๆ ของขวัญชิ้นแรกนี้ข้าหวังว่าเจ้าจะชอบมัน น้ำเสียงเก่าแก่ค่อยๆเบาลงจนหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่ว่าหวังหลินจะค้นหาในหินมิติมากแค่ไหนก็ไม่สามารถตามหาร่องรอยของเสียงนั้นได้ หวังหลินหรี่ตาถอนสัมผัสวิญญาณออกมาจากหินมิติจ้องมองและขบคิด เขาไม่ได้รีบลงมือแต่วางก้อนหินไว้ด้านข้าง สายตาจับจ้องไปยังกล่องที่สองผนึกยังอยู่บนกล่อง และเมื่อหวังหลินสะบัดแขนเข้าใส่ผนึกก็หลุดออกไปและมีเสียงดังปังกล่องเปิดออกมา ภายในมีของสิ่งเดียวคือหินหยกที่มีสายหมอกห่อหุ้ม มันดูเหมือนเป็นหินหยกที่ถูกสร้างขึ้นจากสายหมอก เมื่อมันปรากฏเบื้องหน้าหวังหลิน สายหมอกจึงเคลื่อนไหวอย่างแปลกประหลาด หวังหลินจ้องหินหยกและขมวดคิ้ว ยื่นมืออกไปให้หินหยกลอยเข้ามาในฝ่ามือ จังหวะที่หินหยกสัมผัสกับแขนน้ำเสียงเก่าแก่ดังกึกก้องขึ้นในจิตใจ นี่คือของขวัญชิ้นที่สองที่ข้าเตรียมไว้ให้เจ้า หินหยกนี้ถูกสร้างขึ้นจากการบ่มเพาะเต่าเนตรวิญญาณตลอดชั่วชีวิตของข้า มันสามารถทำให้เจ้ามองเห็นการเปลี่ยนแปลงในแผ่นดินเซียนดาราได้ครั้งเดียว หรือมันจะสามารถทำนายให้เจ้าได้หนึ่งเรื่อง แต่ได้ครั้งเดียวเท่านั้น น้ำเสียงหายไปหวังหลินขบคิดเงียบๆและมองหินหยกในมือ เขาเห็นร่างนับไม่ถ้วนข้างใน และรู้สึกว่าตราบใดที่เขาต้องการก็จะสามารถจัดหาคนให้มาทำนายด้วยหินหยกก้อนนี้ได้ ของชิ้นแรกทำให้หวังหลินเปิดมิติเก็บของได้อย่างปลอดภัยและหล่อเลี้ยงเต่าแห่งสวรรค์ แม้จะน่าดึงดูดแต่ไม่ได้จำเป็นมากนัก ทว่าของขวัญชิ้นที่สองกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันมีค่ามากกว่าของชิ้นแรกหลายเท่า หากเรื่องที่เสียงนั้นบอกเป็นเรื่องจริงและสามารถทำนายอดีตและอนาคตของตัวเขาหรือคนอื่นได้ เช่นนั้นมันก็มีค่าต่อหวังหลินอย่างมหาศาล ในยามวิกฤตมันสามารถช่วยชีวิตเขาได้แน่ หวังหลินมองหินหยก หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะผ่านไปสักพักจึงถอนสายตาออกมาดูกล่องที่สามของชิ้นแรกก็มีค่ามากแล้วชิ้นที่สองล้ำกว่ายิ่งกว่าอีกสงสัยจริงว่าชิ้นที่สามจะเป็นอะไร หวังหลินวางหินหยกไว้ด้านข้างแขนขวาจับไปยังกล่องที่3เมื่อผนึกบนกล่องหายไปแม้แต่ตัวกล่องก็ดูเหมือนเสื่อมสลายลง มันเปลี่ยนกลายเป็นฝุ่นและเผยหยดน้ำผลึกใสขนาดเท่าเล็บก้อย หยดน้ำหยดนี้ดูคล้ายเต็มไปด้วยสายหมอกและเปล่งแสงแพรวๆจนทำให้จิตใจพร่าเลือน หากมองดูไปนานๆอาจจะมัวเมาอยู่ในโลกของหยดน้ำก็เป็นไปได้ กลิ่นอายแก่นแท้วารีอันทรงพลังปะทุออกมาจากหยดน้ำและเต็มไปทั่วถ้ำ กลิ่นอายได้แผ่กระจายไปทั่วภูเขาและแทบทำให้เปลวเพลิงเกิดสัญญาณใกล้จะมอดดับ พอหวังหลินเห็นหยดน้ำสีหน้าท่าทางเปลี่ยนไปและหรี่ตาแคบ เขาจ้องมองหยดน้ำและเกิดคลื่นรุนแรงขึ้นในใจ ของชิ้นนี้เป็นสิ่งที่หวังหลินต้องการยิ่งกว่าสองชิ้นก่อนหน้านี้ มันคือสิ่งที่หวังหลินใฝ่ฝัน แก่นแท้วารีของเขาสมบูรณ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นตอนที่อยู่บนดาวเบญจธาตุและไม่มีความก้าวหน้าทำให้เขาติดอยู่ในขั้นวิญญาณดับสูญระดับปลาย แม้หลังจากร่างแก่นแท้จะก่อตัวขึ้นมันก็ยังไม่ทำให้ระดับบ่มเพาะของหวังหลินก้าวหน้า เพียงแต่มันทำให้วิชาของเขารุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ข้ามี7แก่นแท้แล้วเมื่อแก่นแท้วารีนี้สมบูรณ์แบบข้าก็จะมี8แก่นแท้และบรรลุขั้นวิญญาณดับสูญระดับสูงสุด หากข้าได้แก่นแท้ที่9หลังจากนี้ข้าสามารถผสานเข้าด้วยกันเพื่อทะลวงขั้นวิญญาณดับสูญและกลายเป็นเซียนขั้นแก่นแท้ดับสูญได้ ถึงตอนนั้นแม้ข้าจะอยู่แค่ขั้นแก่นแท้ดับสูญ ด้วย9แก่นแท้ของข้าแล้ว จึงจะสามารถต่อกรกับเซียนขั้นวิบากดับสูญระดับต้นโดยไม่ต้องใช้เหล่าสุดยอดวิชาเลย เมื่อข้าบรรลุขั้นแก่นแท้ดับสูญระดับปลายข้าจะไม่ต้องผ่านด่านวิบากแก่นแท้ทีละด่านแต่ผ่านทั้ง9ด่านรวดเดียวจากนั้นข้าก็จะกลายเป็นเซียนขั้นวิบากดับสูญ หวังหลินเข้าใจดีว่าเส้นทางการบ่มเพาะของเขาแตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิง เขาไม่มีเพลิงนรการและพึ่งพาแต่ความเข้าใจอันบริสุทธิ์และการปล้นชิงฟ้าดิน หลังจากได้รับ9แก่นแท้มาและบรรลุขั้นแก่นแท้ดับสูญเขาคงจะแตกต่างจากคนอื่นเป็นอย่างมาก กล่าวได้ว่ากุญแจสำคัญในการเพิ่มระดับบ่มเพาะของหวังหลินคือแก่นแท้ แม้คำว่าแก่นแท้จะฟังดูง่ายดายแต่การได้มาและทำให้สมบูรณ์แบบถือเป็นเรื่องยากมากพอหวังหลินมองแก่นแท้วารีเช่นนี้จึงอดไม่ได้ที่จะสูดหายใจลึก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้รับหยดแก่นแท้วารีมามันเป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกจากเทียนหยุนซึ่งด้วยหยดน้ำและโชควาสนาบนดาวเบญจธาตุได้ทำให้แก่นแท้วารีของเขาสมบูรณ์ไปหนึ่งขั้นเล็กๆทว่าหยดน้ำในมือนี้กลับเหนือล้ำกว่าสิ่งที่เทียนหยุนให้มาเทียบกับสองอย่างก่อนหน้านี้มันเหมือนเอาดวงจันทร์ไปเทียบกับหิ่งห้อย หยดแก่นแท้วารีนี้คือของขวัญชิ้นที่3ที่ข้าเตรียมไว้ให้เจ้าข้าหลอมแม่น้ำ99สายในแคว้นทานสวรรค์และยังใช้เซียนจำนวนหนึ่งที่มีแก่นแท้วารีเพื่อหล่อเลี้ยงมันข้าไม่รู้ว่าแก่นแท้วารีเจ้าจะสมบูรณ์หรือไม่หลังจากดูดซับไป แต่หากไม่สมบูรณ์มันก็น่าจะห่างอีกไม่ไกลนักข้าหวังว่าเจ้าจะชื่นชอบของขวัญทั้งสามนี้ข้าหวังว่าเจ้าจะปกป้องสำนักมหาวิญญาณของข้า เพื่อให้ลูกหลานของข้าได้กลับคืนสู่แคว้นกลาง หวังหลินดวงตาส่องสว่างหลังจากเสียงเก่าแก่หายไปจากความคิดเขาจึงคว้าหยดน้ำเอาไว้มันสำคัญสำหรับเขามากเหลือเกิน หวังหลินส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปในหยดแก่นแท้วารีหลังจากค้นดูอย่างละเอียดจึงมั่นใจว่ามันไม่มีปัญหา ดวงตาส่องสว่างขึ้นมาสายตาแทงทะลุออกไปนอกถ้ำ หากในอนาคตข้ามีความสามารถในการปกป้องสำนักมหาวิญญาณข้าจะปกป้องมันเอง หวังหลินเอ่ยคำพูดเสียงดังกึกก้องประกายสายฟ้าดังไปถึงด้านนอกสำนักมหาวิญญาณเซียนหลายคนสั่นสะท้านบรรพชนกระทิงเขียวลุกขึ้นมาและลืมตาจิตใจสั่นไหว และหรี่ตาจ้องมองไปยังเสียงดังสนั่นเหมือนกับสายฟ้าที่ด้านนอก บรรพชนรุ่นแรก หวังหลินยกแขนซ้ายขึ้นมาสร้างผนึกกระจายแรงกดดันทรงพลังออกมาจากร่างกายและห่อหุ้มภูเขา ร่างแก่นแท้ปกป้องข้าหวังหลินเอ่ยเสียงดังกึกก้องในสำนักแขนขวาสร้างผนึกเปลวเพลิงจากภูเขาเพลิงไหม้ได้รวมตัวกันด้านนอกถ้ำเพื่อสร้างเป็นร่างแก่นแท้และนั่งลงไป ขณะเดียวกันฟ้านชานเมิ่งดวงตาส่องสว่างและมองไปยังยอดเขาที่มีแต่เปลวเพลิงปกคลุม นางกำลังคิดสิ่งใดไม่มีใครรู้ หวังหลินไม่เมินเฉยฟ้านชานเมิ่งอยู่แล้วหากเขากล้าพานางมาที่นี่ก็หมายความว่ามีวิธีต่อกรกับนางทันที่หวังหลินหลับตาแขนขวาจับไปยังหินมิติ